สวัสดีครับ วันนี้วันจันทร์ เหนื่อยแล้ว <laughs> เดินเดินห้านาทีอ่ะ วันเห็น เห็นเห็ดเหลือง ใหญ่ ใหญ่ใหญ่
เห็ดเหลือง บานเพอร์จ้ะ ดอกใหญ่ดอกเดี่ยวพี่น้องนะ ปาดโถ มันคือสมาใหญ่แท้นี่นะจ้ะ เพอเวอร์เลยเห็นป้าตะไก่นะ หืม บานโพดบานโพเนาะจ้ะเนาะ ดอกเดียว ฮะ ใหญ่ใหญ่ ป้านกพามาป่าเก่าจ้ะวันนี้ หลังเลิกงานเหมือนเดิมเนาะจ้ะเนาะ ป้านกก็พามาเดินมาตั้งไกลจ้ะเพิ่งจะเห็นเห็ดนี่นะ มันหลงอยู่ ปกตินี่ วันนี้ เห็นได้นี่จ้ะ เห็ดเถา นี่นะเพิ่งเห็นสองดอกนี่นี่ดอกงาม ดอกใหญ่ อืม นี่จ้ะ ฮั่น โอ้ยงาม อีกแล้ว แต่ว่าไม่ค่อยมีเห็ดแล้วจ้ะ แล้วก็ดอกเอาดอกเล็ก นี่ นั่น เอาจ้ะ สองดอก นี่จ้ะน่าจะเห็ดใส่เดือนป้านกว่า นี่ โอ้ยเดี๋ยว เห็ดเหลืองจ้ะ มองที่ป้านกลืมเอ้ยไม่ใช่เหลือไว้จ้ะนี่ ป้านกจะเก็บเอาให้หมดวันนี้โอ้ย แต่ว่าดอกน้อยโพดก็เก็บไม่ได้คือเก่าแล้วจ้ะเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันจะเหลือห่างๆเนาะจ้ะเนาะ เห็ดแครอทจ้ะ เห็ดแครอทก็เน่าหมดพี่น้อง ดอกนี้จ้ะนี่ ดอกนี้สวย แครอทจ้ะแครอทอีกแล้วนี่ ดอกงามจ้ะ เหลือไม่ค่อยเยอะแล้วแครอทจ้ะ นี่ ดอกน้อยเนาะ นะ ได้อยู่จ้ะ อันนี้บานเพื่อได้ไหม โอ้บานบานจ้ะ กลัวข้างในมันจะเน่าอะจ้ะ ข้างนอกมันดูดีเนาะ โอ้ได้อยู่จ้ะนะ ขาว เห็ดแครอทบานเพอเวอร์จ้ะนี่นะแต่ว่าเน่าแล้วนี่ทรงนี้เนาะแต่ว่าป้านกจะเอาดอกนี้ดูซิได้ไหม โอ้น่าจะได้อยู่จ้ะ เจอแครอทตรงนี้จ้ะเนี่ย ไก่ไก่เห็ดแดงเนาะแต่ว่าเห็ดแดงป้านกไม่เอาจ้ะ ดูดิแครอทเอาได้ไหม โอ้ อ๋อ แซกเก็ต จ้ะ น่ะเนื้อมัน จะได้ไหมเดี๋ยวค่อยไปปาดดูอีกทีนึงจ้ะโอ้โหมาทั้ง ยวง เป็นเจอดอกนึงจะที่ได้ไหมจ้ะนี่นะ อือหือ เถ่าแล้วมั้งเนี่ยนั่นโอ้โหเขียวจนจ้ะ นี่ ได้ไหม เจอแล้วจ้ะหนึ่งดอก นี่ นี่นี่นี่ดอกเห็ด ได้ไหม นั่น โอ้งามอยู่จ้ะนะแต่ว่าเชิงแหว่งตรงนี้เนาะนี่ ได้คือเก่าจ้ะเจออีกหนึ่งดอกนี่จ้ะ ไก่ก็ต้นใหม่เนาะ โอ้ยวันนี้เห็ด ไม่ค่อยมีเลยจ้ะ ดอกอ่อน เจอดอกเพอเวอร์จ้ะเอาได้ไหม นะ โอ้ย ถ้าเป็นตักโอ้ยนั่นดอกอ่อนมันเดี๋ยวดอกปนกเห็นละ อืม อุ้ยนิ่มจ้ะ ปนกลอง ขึ้นมาดูกันเนาะ นี่ โอ้โหเขียวจนจ้ะ เขียวเขียวพี่น้องแต่ว่า ได้ไหม นี่น่ะดอกอ่อนมันจ้ะ ใกล้กันเนาะ นี่ อู้ ได้ได้ เจออีกดอกจ้ะเนี่ย ว่ามันอยู่ใกล้กับ กิ่งใหม่เนาะปนกเลยต้อง ถ่าย แบบนี้จ้ะ โอ้ย ส่งเอายากทีละ แม่ อือหือ ติดอะไรนั่น อาจจะ น่ะ เอายากเด้อ เจออีกหนึ่งดอกจ้ะนี่นะ ดอกเห็ดอุ้ย หลงมาได้ไงนั่นจ้ะ โอ้ยน่ะ ดอกงามพร้อมจ้ะ เจออีกดอกนึงใต้ต้นเนี่ยข้างล่างต้นไม้นั่นได้เห็นดอกมันจ้ะอุ้ยดอกงามพร้อมดอกนี้ก็งาม จ้ะ อุ้ยได้ไหมได้ไหม นั่น ขายาวได้อยู่จ้ะ ฮะ จะเดินมาปนุก เกือบเดินเลยนึกว่าแต่เฮ็ดอย่างอื่น เห็นแต่หมวกมันโผล่ ใช่ไหม อืม <laughs> ใช่จ้ะแต่ว่า โอ้โห นกคุดกันด้วยจ้ะ อ่ะ ได้อยู่โอ้ทากกิน นึกว่าจะไม่ใช่ แย่งกันแล้วเด้อทากวันนี้ อืมนี่จ้ะเห็ดดำขึ้นตรงนี้ดอกใหญ่ ฮะน่ะ บ้านกจ้ะเก็บให้ดูจ้ะ ดอกเชิงใหญ่ตรงนี้ ตรงอื่นดอกน้อยๆอยู่เลยจ้ะ นี่นะดอกมัน มันแซ่บดีจ้ะเฮ็ดในปนกก็ชอบกินอยู่อะ แต่ว่ามันยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นะ ตรงนี้เชิงหลาย ปั๊บไต่กิ่งไม้จ้ะ ปนกจกขึ้นมาเลยได้จ้ะเด้อนี่นะ นั่น นะ จกขึ้นมาแบบ เป็นแพรเป็นแพรเลยเนาะ เนี่ย เอ็ดผึ่ง เรียบมิดซีรีจ้ะเนี่ย นี่นี่จุ่มใหญ่ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห นั่น ก่อนั่นจ้ะ แกงแซ่บๆด้วยจ้ะเนี่ย แต่ว่า ถ้ามันขึ้นมาเยอะๆมันจะเอาไม่ทันจ้ะนี่นี่อันนี้เอาไว้ก่อนเนาะ ดอกน้อยนี่นี่ขยับมาจ้ะ เนี่ย วันนี้ปนกได้เฮ็ดหน่อย นะอันนั้นไว้ก่อน ขามันงามจ้ะ นู้นอีก เดี๋ยว นั่นก็แม่นจ้ะแต่ว่าเดี๋ยวปนกจะเลือกเอาได้จ้ะเด้อ รอยเฮ็ดอย่างมากแต่ว่าตายหมด นี่ มัน เน่าหมดจ้ะ นะ ดอกเห็ด นี่นี่อีกหน่อยเนี่ย มันชอบขึ้น ป่าเนี่ยมันมีเยอะจ้ะแต่ว่า มันยังไม่ขึ้นเยอะ เดี๋ยวรอสักแป๊บฝนตก วันนี้ หน่อยหนึ่ง ดอกมัน ปนกเจอดอกน้อยน้อยพี่น้องนี่นะ <laughs> น้อยจน แต่ก็เอาคือเก่าจ้ะวันนี้เฮ็ดหน่อยเนาะจ้ะเนาะ หนูลูกอ้วนนี่
นี่หนึ่ง สวย
ฮะ ไหน ลุงอ้วนว่าดอกสวยไว้แกะ โอ้ยนี่นี่อีกดอกนึง แค่ออกโซเอ็น กำลังโผล่เนี่ย เหมือนเดิมจ้ะ นกเม็ดเอา นั่น ดอกน้อย คือเก่า ไหนอืม นี่จ้ะ โอ้ยนู่นอีกดอกนึงเพอเวอร์
เออ
อ๋อพลอกกันดูได้ อะไร
เห็นอีกครั้งนะ
ฮะ
Eller vänta.
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่จ้ะลุงอ้วนเห็นไหม
Nej, nej.
ลุงอ้วนว่างาม ดูสิ ได้ไหมนี่ โอ้งาม งามอยู่จ้ะ ฝั่งข้างหลังก็ดอกอีก อันนี้จะเป็นเห็ดเเห็ดหัวสมเทาจ้ะนู่นน่ะ ดอกเพอเวอร์อันนั้นได้ไหม ป้าติโท วันนี้จะมีแต่เห็ดแบบนี้เลยจ้ะ นี่นะ ได้ไหมได้ไหม โอ้ได้อยู่จ้ะแข็ง นั่น โอ้แต่เขียว โอ้ยขา เป็นแนวนี้จ้ะ <laughs> ป้านกเห็นน่าจะเป็นเห็ดไข่มุกจ้ะนี่นะ เห็ดไข่มุก ดอกงามงามจ้ะ นี่นะเดี๋ยว ดอกจอให้ดู นั่น นี่จ้ะ เห็ดไข่มุกเด้อจ้ะเด้อนี่ เยอะเยอะเนาะเต็มเลย เนาะ ในป่านั่นก็มีจ้ะ เยอะมากเลยแต่ว่าป้านกไม่กล้ากินมันจ้ะนี่นะ
ฮะ
เห็ดไข่มุกจ้ะมันจะสีออกชมพูชมพูเนาะนี่ แต่ถ้าเห็ดเมามันจะอีกสีนึงจ้ะ เจอเห็ดผึ้งหน่อยนะ หนึ่งดอกได้ไหม สภาพพี่น้องนั่นโอ้ได้อยู่จ้ะ ได้คือเก่า มีอาจจะเน่าหน่อยนึง อ๋อ จ้ะเห็นมาแต่ไก่กระทาง ตรงมงเห็ดหัวสม นี่นี่นี่ โอ้ดอกงามจ้ะ นี่ป้านกเก็บเอาเลยนะจ๊ะเนาะ ดอกงามอ่อนๆจ้ะ เห็ดผึ่งเนยดอกหน่อยจ้ะ ปีนี้ไม่ค่อยเห็นเลยเห็ดผึ่งเนยเนี่ย ผึ่งเนยได้จ้ะเด้อ จ้ะ วันนี้ป้านกได้เห็ดน้อย แต่ว่าเนี่ยป้านกจะ ตัดขาเห็ดให้ดูเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยว เอาดอกไหนก่อนดูจ้ะเนี่ย ดอกเนี่ย ป้านกว่าจะไม่เอาแต่ว่าเอ้ย มันน่าจะกินได้อยู่จ้ะนี่ลอกลอกอันนี้ออกนะ แต่ว่ามันจะเน่าไหม มีแต่เห็ดแบบนี้จ้ะวันนี้น่ะ น่าจะได้อยู่จ้ะ แกงแซ่บคือเก่า ถ้าเห็ดบางป้านกไม่เอานะเนี่ย <laughs> แต่ว่าวันนี้ยิงไม่ได้จ้ะ ว่าเห็ดน้อยแล้ว วันนี้มาป่าข้างบ้านป่าที่เห็ดเยอะจ้ะ มาดูที่ว่ามันขึ้นอีกไหมเนาะจ้ะเนาะ มันก็ขึ้นแต่ว่ามันขึ้นห่างห่างจ้ะนี่เน่า เน่าจะเด้อนี่ นั่น โอ้ยได้ไหม หนอนเต็มเลยจ้ะ เสียดายเห็ดเด้อ นี่ น่ะ เอา เอาไปแค่นี้ก่อนจ้ะเดี๋ยวจะมดก่อนเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวป้านกไป ปาดออกอีกกระบานจ้ะ เดี๋ยวอาทิตย์ดาป้านกหยุดจ้ะ หยุดงานสองพักร้อนสองอาทิตย์เนาะ เดี๋ยวป้านกคอยดูป้านกจะไปเก็บ เห็ดอะไรให้ดูอีก มีคนคอมเมนต์ว่า ทำไมไม่ชวนแม่ขวัญ กับหมวงมาเก็บเห็ด ชวนแล้วจ้ะชวนชวนสองครั้งแล้ว แต่ว่ามันอยู่ไกลกันเด้อจ้ะเด้อ มันอยู่ไกลกันจ้ะ ไม่ได้อยู่ใกล้กันเนาะ มัน แบบว่า ไม่ได้หยุดงานไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็มาไม่ได้จ้ะเพราะว่ามันขับรถไกลประมาณ ขับรถเกือบสามชั่วโมงอะจ้ะ ถ้ามาก็มามา มานอนบ้านป้านกได้แต่ว่า เขาไม่ว่างกันเนาะขวัญน่ะอยากมาแต่ว่าคนอื่นไม่ว่างจ้ะ ก็เลยเฮ็ดวายไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ คอยปีหน้าค่อยมา ป้านกอยู่เขตสตอกโฮล์มจ้ะ พวก ขวัญก็หมวงอยู่ ขึ้นไปอีก ห่างกันสองร้อย สองร้อยกว่าโล นี่ก็เน่าจ้ะแต่ว่า เอาไว้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวป้านกไป ทำความสะอาดกับบ้านอีกรอบนึงจ้ะ เฮ็ดมันได้หน่อยเนาะจ้ะเนาะ เสียดายโอ้ยตอนมันขึ้นมันขึ้นมาพร้อมกันโพด ขึ้นมาก็ขึ้น พร้อมกันที่จนเอาไม่ทันนะจ๊ะ ถ้ามันไม่ขึ้นพร้อมกันเพราะว่าเนาะ เน่า อันนี้ก็เขียวจ้ะ แต่ว่าน่าจะใช้ได้อยู่ ดอกน้อยหน่อย จ้ะ นี่ก็เน่าเด้อจ้ะเด้อนี่ ป้านกเอาออก เอาหมดซะเนาะ ได้นิดเดียวจ้ะวันนี้ ป้านกก็เดินไกลคือกันวันนี้ เดินอ้อมไปอ้อมมา นี่ก็เน่าจ้ะน่ะ น่ะท่านเห็ดมันน้อยอ่ะมันจะเป็นแบบนี้จ้ะ หนอนมันมากินหมดเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเห็ดมันเยอะหนอนมันมันไม่ทันกินอะ แบบ เห็ดมันมากเนาะมันก็เลย เลือกกินไม่ถูกกินไม่ทันพร้อม นี่ก็เน่าคือกันจ้ะ ข้างในนี่กวางแล้วนะเนี่ยหนอนจ้ะ แต่ว่าเดี๋ยวป้านกเอาไปก่อน
ยุงมาก
ฮะ
ยุง
ยุงมากยุงกัดอ้วนๆไม่ได้ทายากันยุงกันเนาะ ป้านกก็ไม่ทาจ้ะวันนี้ ฝนมันตกอากาศมันชื้นๆยุงจะเยอะ ป้านกก็จะหยุดงาน กะว่าปีนี้กะว่าเห็ดผึ้งมันมาเลทแท้ๆที่ไหนได้มันมาแล้ว ก็เลยหยุด ขอกะว่า พอป้านกหยุดเราเห็ดผึ้งมันจะเยอะเนาะแต่มันมาก่อนป้านกเลยโอ้ย กะไม่ถูกจ้ะ แต่ละวันแต่ละปี แล้วแต่สภาพอากาศเนาะจ้ะเนาะ แล้วแต่ฝนฟ้าอากาศพร้อมจ้ะ นี่ดอกใหญ่ ดอกนี่น่าจะ โอ้ย มีหนอนน่ะเนี่ยนั่นน่ะ อืม แต่ว่าได้อยู่จ้ะได้ได้ได้ ติดขี้ดินน่ะ นี่เห็ดหัว ขาลาย อ่อนอ่อนจ้ะ ขึ้นกระทางเลย เห็ดนี่ก็ไม่ค่อยมี มันขึ้นมามันก็ขึ้นพร้อมกันหมดอันนี้จะเป็นเห็ด ผึ้งเนยจ้ะ ปะปะนกไม่ค่อยเห็นเลยเห็ดผึ้งเนยเห็นห่างๆ นี่ เห็ดผึ้งเนยลอกแล้วเราก็ไปไปล้างก็เอานี่ออกก็แซ่บแซ่บจ้ะโอ้ยยุงกัดอ้าวนี่ ได้แค่นี้จ้ะ นี่ป้านกให้ดู น่าจะเป็นเห็ดไส้เดือนป้านกเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเนาะ เนี่ยมันจะเป็นตระกูลเดียวกับเห็ดเมาอะจ้ะ ตระกูลเดียวกันก็เห็ดเมาไอ้จุดแดงๆอ่ะแล้วก็ตระกูลเดียวกันก็เห็ดไส้ไอ้เห็ดไข่มุก เนี่ยมันจะมี ขาตรงนี้เนาะแล้วก็ เดี๋ยวนะ เนี่ยมันจะมีเส้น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 ตรงนี้จ้ะถ้ามองไกลๆเนาะ กล่องไม่โฟกัสเลย นี่นะมันจะเป็นเส้นเส้นน้อยๆตรงนี้เนาะ เนี่ย แล้วข้างในมันจะเป็นเหมือนหลอดเดี๋ยวป้านกจะปาดให้ดูเนี่ย ตรงเนี้ยข้างในมันจะเป็นเหมือนหลอด ใช่จ้ะเห็ดเห็ดไส้เดือน เหมือนหลอดเนาะมันจะกวางข้างใน แล้วมันก็จะเป็นเส้นตรงนี้เส้นเส้นเส้นน้อยๆมองถ้ามองตาดีๆจะเห็นจ้ะ นี่เห็ดไส้เดือนเด้อจ้ะเด้อ